คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูงชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตอนที่ สี่สิบ รอกำเดียว หายไปไหนกันหมดวะเนี่ย จอนบ่นกระปอดกระแปดปนงุนหงิดใจเล็กน้อย หลังจากพลัดหลงจากคนอื่นๆหลุดออกมาเพียงคนเดียว ชายหนุ่มร่างเล็กโดนฝูงชนเบียดเสียด จนหลุดออกมาจากกลุ่มเพื่อนที่มาเที่ยวทริปด้วยกัน จนตัวของเขาหลงอยู่ในกลุ่มคนแปลกหน้า ที่จอนไม่เห็นหนทางที่ตัวเองจะตามหาคนอื่นๆเจอ และโชคไม่ดีเท่าไรนัก ที่สมาร์ทโฟนของเขาตายสนิทจากแบตเตอรี่ที่หมดเกลี้ยง ทว่าจู่ๆต้นแขนของชายหนุ่ม ก็สัมผัสได้ถึงแรงบีบจากใครสักคน เฮ้ย เชน จอนร้องเมื่อหันกลับมาเจอเจ้าของมือ กูตามหาไว้ทั่วเลยนะ เชนบอกพร้อมกับยืนหอบแหกๆ เขาเดินตามหาจอนไปทั่วด้วยความเป็นห่วง และกังวลว่าอีกฝ่ายจะเดินหลงไปในฝูงชน และก็โชคดียิ่งนัก ที่เขาเห็นจอนยืนอยู่กับที่ ก้มลงมองโทรศัพท์มือถือของตัวเองด้วยความกระฟัดกระเฟียด แล้วคนอื่นๆนะ จอนถาม กูก็หลงกับคนอื่นๆเหมือนกันนี่แหละ เชนตอบก่อนจะถอนหายใจ ถึงจะหลงกับคนอื่นๆ แต่เขาก็ยินดีเหลือเกินที่ได้เจอจอน ซึ่งจอนเองก็คิดแบบเดียวกัน งั้นเราไปเดินเล่นในงานกันเถอะ อ๋อเออเออจอนพยักหน้ารับ ก่อนจะเดินตามเชนที่พยักพเยินให้เดินตาม สุดท้ายทั้งสองจึงตัดสินใจเดินตลาดคนเดินท่าแพต่อ โดยตัดกังวลเรื่องของคนอื่นๆออกไป เชนและจอนเดินแวะซื้อนู่นซื้อนี่มาตลอดทาง แวะเวียนชิมอาหารแปลกตา ที่ทั้งสองไม่เคยลองชิม ด้วยความที่ว่านักท่องเที่ยว และคนที่มาเดินตลาดนั้นหนาแน่น คลาคล่ำไปด้วยคนแทบทุกตารางเมตรของถนน ทำให้จอนเดินตามเชนไม่ค่อยจะทัน ทุกครั้งที่เชนหันกลับมามองหาจอน ก็จะพบกับจอนที่วิ่งอย่างยากลำบากมาหาทุกครั้ง เดี๋ยวดิ กูเดินตามไม่ทัน จอนรีบคว้าหมับเข้าที่ชายเสื้อของเชน ในขณะที่เชนก็หันหน้ามามองจอนที่กำลังหายใจหอบแหกๆหายใจไม่ทัน หลังจากทั้งเดินทั้งวิ่งตามหาคนตัวสูงด้วยความน่าสงสาร <laughs> โทษทีโทษที เชนปลายยิ้มเอ็นดู ก้มลงมองมือของจอนขบขัน เราหาอะไรกินกันก่อนไหมอะ นั่นสิ หิวแล้วเหมือนกันนะ เชนตอบ โชคดีที่ทั้งสองเดินมาโซนอาหารและเครื่องดื่มพอดี กลิ่นหอมของอาหารจึงโจมตีท้องที่หิวโหยของทั้งสองด้วยทันที ปะ กูว่าผัดไทยร้านนั้นน่ากินอะ จอนเสนอ ซึ่งเชนเองก็สนองตามใจ เดินตามเจ้าคนตัวเล็กที่เป็นฝ่ายเดินนำไปก่อน เพื่อที่จะไปนั่งที่โต๊ะที่เตรียมอาหารไว้ให้กับผู้รับประทาน เฮ้ออิ่ม เมื่อทั้งสองจัดการผัดไทยกุ้งสดจนหมดจานแล้วเรียบร้อยทั้งสองก็ตัดสินใจลุกขึ้นเดินดูของน่าซื้อน่าชิมต่อเพื่อย่อยอาหารจานอร่อยนั้นให้เรียบร้อยตลอดทางเดินของถนนคนเดิน เรียงรายไปด้วยข้าวของต่างๆนานาแปลกตาและไม่คุ้นเคยมากมายทำให้สองชายหนุ่มจากเมืองกรุง หยุดดูแวะดูแทบทุกร้านด้วยความตื่นตาตื่นใจ เดินไปได้แค่ครึ่งทางดวงตาของจอห์นก็เบนสายตาไปเห็นร้านอะไรบางอย่างที่กำลังมีสาวสวยลายล้อมชาวต่างชาติคนหนึ่งที่กำลังอ้าปากกินอะไรสักอย่าง โอ้ไอ้นั่นมันกินอะไรวะน่ะ จอห์นขมวดคิ้วหากันด้วยความแปลกใจ ก่อนจะยกยิ้มมุมปากเมื่อเห็นป้ายที่แปะหน้าร้านนั้นชัดเจนชายหนุ่มร่างเล็กหยุดยืนดูและเกิดความรู้สึกคึกคะนอง มึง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  จอห์นกระตุกชายเสื้อคนตัวสูงอะไรมีอะไร เชนหยุดเดินก้มลงมองคนตัวเล็กกว่า มึงอยากลองกินอะไรแปลกๆปะ ฮะ เชนขมวดคิ้ว มานี่ดิมานี่ จอห์นพยักพเยิดก่อนจะลากเชนให้เดินตาม ทั้งสองเดินมาหยุดตรงหน้ารถเข็นคันหนึ่งกลางเก่ากลางใหม่ที่มีไฟสีเหลืองนวลเปิดอวดหน้าตาของอาหารที่กำลังบรรจุอยู่ในถาดเตรียมสำหรับการขายหากแต่มันคงจะน่ารับประทานอยู่หรอกในสายตาของเชนถ้ามันเป็นอาหารปกติไม่ใช่แมลงทอดที่ละลานตาครบทุกสายพันธุ์ขนาดนี้ ร้านแมลงทอดคันใหญ่ที่จอดอยู่เบื้องหน้าดูเหมือนจะเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนที่ไม่เคยเห็นหรือลองชิมมันมาก่อนเลย และดูเหมือนว่าจอห์นเองก็กำลังสนใจมันอย่างมากจนดวงตาคู่คมของจอห์นกำลังเปล่งประกายฉายแววคึกคะนองออกมาเต็มที่ เอ่ออันนี้ขายยังไงครับ จอห์นถาม เดี๋ยวนี่มึงจะ เชนเลิ่กลั่กยกมือขึ้นห้ามจอห์น เอ้าก็กูไม่เคยกินน่ะกูอยากลอง จอห์นหันมามองอีกฝ่ายก่อนจะขมวดคิ้วในตาคมพลันเริ่มหรี่ลงเล็กน้อยราวกับคิดอะไรสนุกสนุกขึ้นมาได้ จอห์นแต่ว่าเอาแมงป่องครับไอ้เชี่ยจอห์นแมงป่องมันมีพิษนุ้ย เชนปรามกลืนน้ำลายลงคอด้วยความยากลำบากนี่ไอ้จอห์นมันคิดจะทำอะไรวะเนี่ยถึงสั่งแมงป่องที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเมนูที่น่ากลัวที่สุดของร้านมาทดลองชิม ได้เลยป้าหนุ่มรอกำเดียว ครับ กำเดียวนี่มึงจะซื้อเป็นกำเลยเหรอวะ <laughs> ไม่ใช่รอกำเดียวนะมันหมายถึงรอสักครู่มันเป็นภาษาเหนือ อ๋อไอ้เชี่ยกูก็นึกว่ามึงจะซื้อมาเป็นกำเชี่ยแล้วขนลุกว่ะสยองสัตว์ มึงเรียนหมอนะไอ้เชี่ยจอนทำไมพากูมากินอะไรแปลกๆวะ เออน่าลองดูวันๆเห็นกินแต่กูเผื่อมึงเบื่อ ไอ้เชี่ยจอนพูดเบาๆเดี๋ยวพี่เขาก็ได้ยินหรอก <laughs> เมียกูนี่น่ารักจริงๆเชียว ไอ้เชี่ยโจร อ่าได้แล้วได้แล้ว พี่คนขายยื่นไม้เสียบแมงป่องตัวผอมให้ ขอบคุณครับ จอนเอื้อมมือไปรับมันมาถือไว้ พร้อมกับก้มลงมองมันด้วยสายตาคึกคะนอง อยากจะรู้นักว่ามันรสชาติเป็นยังไง ไอ้ความอยากลองลิ้มรสน่ะไม่เท่าไหร่ แต่ความอยากโชว์สาวๆที่กำลังมอง และหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายมันมีเยอะกว่า พอจอนอ้าปากเตรียมลิ้มรส มือใหญ่ก็คว้ามือของเขาไว้เสียก่อน ไม่เอา กูไม่ให้มึงกิน เชนห้าม ดึงมือของจอนออกอย่างรวดเร็ว เอ้า อะไรของมึงเนี่ย ก็กูอยากลอง จอนเริ่มรำคาญคนตัวสูง ไม่เอา มีอะไรให้กินตั้งเยอะแยะเนี่ย เชนปฏิเสธ ทำท่าจะดึงไม้นั้นเอาไปทิ้ง แต่จอนก็ยึดยื้อไม่ยอมท่าเดียวเลย ทำไมจอนต้องมาอยากทดลองกินอะไรที่น่ากลัวและสุ่มเสี่ยงเช่นนี้ด้วย รู้อยู่เต็มอกว่ามันอันตรายแท้ๆ ยังจะหาเรื่องเสี่ยงอีก ก็กูอยากลองอะมึงป๊อตไม่อยากลองก็เรื่องของมึงดิ กูไม่ได้ป๊อต เชนสวน เขาไม่ได้ป๊อต แต่เขาเป็นห่วง เอ้า งั้นก็อย่าเวอร์ดิวะ กูแค่อยากลองชิม ก็แล้วถ้ามึง นี่ไง เดี๋ยวกูลองชิมคนเดียว ส่วนมึงก็ไม่ต้องกิน เผื่อว่ากูเป็นอะไรเนี่ยมึงจะได้พากูไปส่งโรงพยาบาลทันไง จอนกระเซ้าแย่ หากแต่เชนไม่สนุกด้วย เชนหน้าชา และไม่เชื่อว่าจอนกำลังล้อเล่นกับความเป็นห่วงของตัวเอง แต่ก็ทำได้เพียงกัดริมฝีปากสะกดความรู้สึกในใจ จอนหยิบเจ้าแมลงป่องตัวผอมเสียบไม้ตัวนั้นขึ้นมาพินิจ ใจจริงเขาก็อยากจะแกล้งเชนอีกสักหน่อย โดยการบังคับให้อีกฝ่ายชิมมันไปพร้อมกัน แต่ดูจากสีหน้าเชนแล้วก็คงจะไม่รอด และสุดท้ายจอนก็ยัดมันใส่ปากของตัวเอง พร้อมกับเคี้ยวมันเร็วๆ ริมรสชาติของที่ไม่เคยลองมาก่อน ในขณะที่เสียงร้องว้าวดังมากโดยคนโดยรอบบริเวณนั้น เชียร์ให้กับความกล้าของจอน อืม มันก็มันๆเค็มๆมั้ง <laughs> จอนหัวเราะเบาๆ พร้อมกับรูดมันจนหมดไม้ พูดตามตรงแล้วรสชาติของมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แถมเขายังเคยเรียนมาในคลาสอีกด้วย ว่าแมงป่องนั้นมีทั้งโปรตีนและไขมันดีๆกับร่างกายของมนุษย์ เอาเชน แต่ไม่ทันที่จอนจะได้หันไปจ่ายเงิน เชนก็เดินหนีออกมาเสียก่อน เพราะกลัวว่าจะพลัดหลงกันอีก จอนจึงรีบจ่ายเงินและเดินตามออกมาในทันที โดยที่รับรู้ทันทีว่าไอ้แฟนสุดที่รักของเขาในคราบเพื่อนตัวสูง มันคงจะงอนหนักพอสมควร ให้ตายเถอะไอ้จอนเอ้ย ไม่น่าเล่นแรงเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
จากนิยายดังสู่ซีรีส์ Eye Contact เพียงสบตา นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุ ที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์ต่างๆไว้อย่างมากมาย การันตีด้วยยอดอ่านมากกว่า สิบห้า ล้านวิว ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ ติดอันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจากเว็บไซต์ Read อะไร อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจากเว็บไซต์ Fiction Log อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจากเว็บไซต์ทันวลัย และเป็นนิยายวายที่ติด Top Chart thirty อันดับหนึ่งเว็บ Read อะไร มาอย่างยาวนานถึง หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน พร้อมทั้งเป็นนิยายเรื่องเดียว ที่ติดอันดับอยู่ใน Top Chart thirty เว็บ Read อะไร มาอย่างยาวนานที่สุดถึง สอง ปี สี่ เดือน ปัจจุบันยังไม่มีนิยายเรื่องไหน ที่ทำลายสถิตินี้ได้ ติด Top Chart ครั้งแรก วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันสุดท้ายที่ติด Top Chart วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวอร์ชันรูปเล่มหนังสือนิยายเอง ก็ขายดีจนต้อง reprint ถึง สาม รอบ ขายหมดกว่า หนึ่งหมื่น เล่ม อีกทั้งยังติด bestseller หนังสือขายดีร้านนายอิน B ทู S และเมฟอีบุ๊กพร้อมได้รับคำชมจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม ในเมฟเอง นิยายเรื่อง Eye Contact เพียงสบตา ก็มาแรงแบบฉุดไม่อยู่ ด้วยเวอร์ชันหนังสือเสียงก็ติด bestseller ยอดโหลดถล่มทลาย การันตีความแรงด้วยรางวัล Top of the Year สาม ปีซ้อน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ในธันวาลัยเอง นิยายเรื่อง Eye Contact เพียงสบตา ยังติดอันดับ top สิบเอ็ด นิยายขายดีตลอดกาลด้วยยอดสนับสนุนเหรียญมากถึง สี่สิบสามล้านห้าแสนเหรียญ มาวันนี้แอดขอแจ้งข่าวดี และประกาศแจ้งอย่างเป็นทางการว่า นิยายเรื่องนี้กำลังถูกผลิตเป็นซีรีส์ให้แฟนๆทุกท่าน ได้รับชมและติดตามในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ใครจะได้มารับบทเป็นพี่ซันและน้องหนู ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด แอดขอบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์และว้าวอย่างแน่นอน